ถ้าหนึ่งคนซื้อสติกเกอร์เราอะเราจะได้ประมาณ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะไอจะมาพูดถึงเรื่องการทำสติกเกอร์ไลน์เพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเองกัน มีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ขั้นตอนนะคะทุกคนที่ไอจะมาพูดคร่าวๆให้ฟังในวันนี้ ขั้นตอนแรกนะคะของการทำสติกเกอร์ไลน์ก็คือ เราจะต้องมีแอปหรือว่าเอ่อโปรแกรมที่เราสามารถที่จะวาดรูปสติกเกอร์ของเราได้ ก็คือจะแนะนำเป็น สอง แอปกับ สอง โปรแกรม สอง แอปแรกนะคะก็คือ Line Studio กับเอ่อ Procreate ส่วนเรื่องของโปรแกรมนะคะก็จะเป็นเอ่อ Photoshop กับ Illustrator ก็ทั้ง สี่ อันเนี้ยจะสามารถทำให้เราสร้างสติกเกอร์ไลน์ออกมาได้ Line Studio เนี่ยตอนแรกอะ ที่ไอทำนะคะสติกเกอร์ชุดแรกอะอันเนี้ยคือเราสามารถส่งสติกเกอร์ไลน์ผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้เลย โดยที่เราเนี่ยยังได้รับเงินส่วนแบ่งจากการขายสติกเกอร์อยู่นะคะ แต่ว่า เออทางไลน์อ่ะเขาได้ออกมาบอกนานแล้วแหละว่าถ้าใครนะคะที่ส่งสติกเกอร์ไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Line Studio เนี่ยตั้งแต่วันที่เท่านี้เท่านี้เนี่ยจะไม่ได้รับเงินส่วนแบ่งเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะยังใช้ Line Studio ในการวาดรูปอยู่เนี่ยให้เราอะ เซฟรูปออกมาข้างนอกเพื่อที่เราจะส่งผ่านเว็บไซต์เอง ก็คือเว็บไซต์เอ่อ Line Creator Market นะคะ อันเนี้ยจะทำให้เรายังได้เงินอยู่ทุกคน เพราะว่าเราส่งผ่านเว็บไซต์ ถ้าเราส่งผ่านเว็บไซต์เรายังจะเป็นคนได้เงินอยู่นะคะทุกคน
เมื่อเรานะคะทำการสร้างสติกเกอร์ไลน์ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ Line Creators Market เลยนะคะ แล้วก็คลิกไปที่มุมขวาบนคำว่า My Page นะคะทุกคน เขาก็จะให้เรา log in Line อ่า พอเรา log in เสร็จปุ๊บ เขาก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ขึ้นมาเลยค่ะทุกคน ถ้าเราจะส่งสติกเกอร์เนี่ย ให้เรากดไปที่ New Submission นะคะ ทางด้านมุมซ้ายบน อ่า แล้วก็คลิกไปที่สติกเกอร์ เพราะว่าเราจะส่งสติกเกอร์ พอเรานะคะ คลิกสติกเกอร์เสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะให้เรานะคะ เตรียมกรอกข้อมูลเกี่ยวกับสติกเกอร์ของเรา ใช่ พอเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดคำว่า save พอเรา save เนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่เรานะคะจะสามารถอัปโหลดสติกเกอร์ของเราลงไปได้แล้วค่ะ
มาต่อกันที่เรื่องที่สองนะคะ เป็นเรื่องของขนาดสติกเกอร์ ใช่ทางไลน์เขาจะมีการกำหนดขนาดของสติกเกอร์ไว้ว่าเราจะต้องตั้งปกเท่าไหร่ ข้างในเท่าไหร่ ตั้งค่าเพื่อที่จะให้เราสามารถอัปโหลดรูปได้ เพราะว่าถ้าเราทำขนาดไม่ถูกต้องนะคะ ทางไลน์เขาจะไม่ให้เราอัปโหลดรูปลงไป แล้วก็ ทาง ไลน์ เนี่ยนะคะจะให้เราอะ อัพสติกเกอร์เนี่ยต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ แปด รูปอ่าแล้วพอเราจะเพิ่มเนี่ยก็เพิ่มขึ้นทีละ แปด ทีละ แปด max สุดก็คือ สี่สิบ รูป พอเราปรับขนาดให้ตรงตามที่ ไลน์ เขาต้องการแล้วเนี่ย ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของการส่งสติกเกอร์และส่งไปให้เขาพิจารณาแล้วว่าเออสติกเกอร์ของเราจะได้รับการอนุมัติหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราจะต้องรอประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ อย่างอย่างน้อยๆก็ สองถึงสาม วัน ถ้าเราถูกปฏิเสธนะคะทุกคนก็ไม่ต้องตกใจไป เขาจะบอกมาว่ารูปไหนของเรานะคะ ที่มันไม่เหมาะสมหรือว่าเออเนื้อหามันรุนแรงไปหรือเปล่า ใช่ เขาก็จะบอกเราแล้วก็ให้เราไปแก้ไขแล้วก็แก้ แก้จนกว่ามันจะผ่านทุกคน พอผ่านปุ๊บเราก็จะสามารถขายสติกเกอร์ได้แล้วทุกคน ตอนนี้คือขั้นตอนตอนนี้เสร็จสิ้นแล้วนะ ขั้นตอนการทำสติกเกอร์ของเราจนถึงการส่งเนี่ย พอเราเราได้รับการอนุมัติให้ขายเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือเรียบร้อยแล้ว เราเตรียมที่จะรับเงินอย่างเดียวแล้วทุกคนตอนนี้ มาต่อกันที่เรื่องของเงินเงินทองทองนะคะทุกคน อันนี้คือหัวข้อสุดท้ายแล้วที่อาจจะเอามาพูดให้ทุกคนฟังกันนะคะ หัวข้อเนี้ยในเรื่องของเงินเนี่ยทางไลน์นะคะเขาจะให้เงินเรามานะคะ เป็นหน่วยเยน ใช่เราก็ต้องไปคูณเอาเองว่าตอนเนี้ยหนึ่งบาทไม่เท่ากับกี่เยนหน้าอะไรเงี้ยใช่ แล้วพอเรานะคะต้องการที่จะถอนเงินเนี่ยเขาจะมีสองช่องทางนะคะที่จะโอนเงินให้เรา ก็คือทาง Rabbit Line Pay กับ PayPal ใช่ ไออ่ะไม่มี PayPal ก็เลยเอ่อรับรับเป็น Rabbit Line Pay ระหว่างนะคะที่เรากดรับเงินไปแล้วเนี่ย เราจะต้องรอประมาณ สี่สิบห้า วัน ทุกคนอย่าตกใจนะว่ากดไปแล้วทำไมยังไม่ได้เงินสักทีวะ อะไรเงี้ย ก็เขาจะแปลงค่าเงินอะไรให้เราเสร็จเสร็จสรรพ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้ rate เท่าไหร่นะคะ ถ้าหนึ่งคนซื้อสติกเกอร์เราอะเราจะได้ประมาณ สามสิบเอ็ด เยน ซึ่งก็คือประมาณ เก้า บาททุกคน อันนี้คือไอลองสังเกตเองนะ ทางไลน์นะคะจะตัดยอดขายสติกเกอร์ของเราในทุกๆเดือนนะ แล้วเขาก็จะแยกมาเลยว่าเดือนนี้สติกเกอร์ตัวนี้ขายได้เท่าไหร่ ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้เท่าไหร่ คือเราจะรู้เลยว่า เอ่อสติกเกอร์ตัวไหนขายดี สติกเกอร์ตัวไหนขายไม่ดี ใช่ อันนี้คือเจ๋งมากทุกคน เราจะได้รู้ว่าคนน่ะชอบแนวไหน เราจะได้เอาไปพัฒนาแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็เออเราอ่ะไม่จำเป็นจะต้องถอนเงินออกมาทุกๆเดือน เราจะเก็บสะสมไปเรื่อยๆก็ได้จนกว่าเราจะพอใจว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันอยากเอาเงินออกมาแล้วจริงๆ
ถ้าใครนะคะต้องการที่จะรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้สติกเกอร์ของเราขายได้เท่าไหร่แล้ว หรือว่าเรานะคะต้องการที่จะถอนเงินเนี่ย ให้เราคลิกไปที่ Sales Transfer ค่ะ เขาจะมีให้เลือกอยู่ สอง อย่างนะคะ ก็คือ Sales Report กับ Payment Request อ่า ไอลองคลิกไปที่ Sales Report ตัวนี้เขาจะแสดงผลออกมาเลยว่าสติกเกอร์เราตัวไหนขายดี ตัวไหนขายไม่ดี ให้เห็นกันชัดๆ เป็นแบบกราฟเลยนะทุกคน อืม ใช่ ในส่วนของ payment request นะคะ ตรงเนี้ยทุกคนจะเห็นได้ว่า I อ่ะกดไม่ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังคำนวณส่วนแบ่งให้ I อยู่อ่าเราจะกดถอนเงินได้ก็ต่อเมื่อ payment request นะคะ ขึ้นเป็นสีเขียวใช่ และเราต้องมียอดเงินมากกว่า หนึ่งพัน เยนขึ้นไปเราถึงจะสามารถกดถอนเงินได้นะคะทุกคน แค่นี้แล้วก็เตรียมรอรับเงินสบายๆแล้วค่ะ
ก็หมดแล้วนะคะทุกคนสำหรับ สี่ ขั้นตอนในการสร้างสติกเกอร์ไลน์จนถึงขั้นตอนของการรอรับเงินเลยทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนนะคะ ที่อยากมีรายได้เสริมหรือว่าว่างๆไม่มีอะไรทำอยากจะหาอะไรทำก็ลองทำดูแล้วมันก็ได้เงินจริงด้วยนะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะคะ วันนี้ไอขอตัวไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย
You're a strawberry cake, 'cause nothing else.